โอเคครับวันนี้เราก็มากลับมาอีกแล้วนะสำหรับเกมHappy Wheel นะครับวันนี้เราก็ พาอะไรกันไม่รู้จำไม่ได้นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นด่านแรกกันเลยการ์ดเบรกนะไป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  <coughs> วันนี้ไปสบายอยู่พอดีเสียงมัน ไม่ค่อยสะอาดสักเท่าไหร่ <laughs> นี่ครับ โอเคอะไรลอยมาครับโอ้โห อะไรเนี่ยหัวใจเหรอ่ะอุ้ยเหี้ยอะไรลานไป นี่ชนแม่งเลยไอ้สัสเอ้ยเหี้ยหัวแม่ง ไอ้สัส กูดพ่อกูดแม่มึงดิ หัวกูเกือบขาดไอ้สัสเอ้ยเหี้ยเหี้ยหัวแตกแล้ว เออ ชนแม่งเลยไอ้สัส นี่มึงต้องรู้มึงต้องรู้ กูดหลายอันเหรออู้ทิมคอพอละ พอบอกว่าไอ้เหี้ยโอ้โหทิมพอ ทิมหลังลูกเลย อะไรอะไรอะไร อะไร อะไร อะไรโอ้ยกร้อยพออย่าเร็วๆเกินโอ้ย แอะ พ่อหัวแตกเลย ฮาร์ดจัมอีเว อะไรเนี่ย ไปแล้วแมปโอ้โหเหี้ยโอ้ยเหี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 ้ย ปั่นไปต่อปั่นไปต่อ โอ้ ตายเลยแม่ง แม่งงาว่ะ There is a fishy W A Y was Y อะไรเนี่ย die to way เวอร์ชัน5แล้วไปไปไป โอ้กากไอ้เคยเล่นแล้วไม่เล่นดีกว่า จำในการเบรก3ดีกว่า จัดเบรก3มาแล้วกดก่อนคอยกดปุ่มแดงอึ๊บเปิดแล้วเปิดแล้ว ชนแม่งชนแม่ง ยังไงมึงเอาไงอะอุ้ยไอ้เหี้ย โอ้แตกกันเองควาย กูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยท่านเอง เบรกแม่งไม่หยุดอีก หัวท่อเจาะหัวท่อหัวท่อ อืม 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 โห ไม่ไป เอา เข้าไป อะไรออกมาวะเนี่ยชนแม่งหมดชนแม่งหมดอีก ชนชนชน ชนชนเข้าไป ชนเข้าไปอีก อันนี้ด้วย ชน ชน พ่อบอกว่ากูแขนขาดแล้วไม่หมดสักที เมื่อไหร่มึงจะหมดเมื่อไหร่มึงจะหมดเมื่อไหร่มึงจะหมด เมื่อไหร่มึงจะหมดไม่แตกอีก ไอ้สัตว์เอ้ยแตกทีอะไรเนี่ยเป็นไรเนี่ย เกมบั๊กนิดหน่อยนะครับ โอ้ยยามึง มาไกลๆเลย ไม่แตกไอ้สัตว์ พอแขนขาด เสร็จแล้วเลท5ไอ้เหี้ย เอาแตกดิแตก แตกดิสัตว์ ใช่ไหม จะแตกไหมมึงจะแตกไหมมึงจะแตกไหมเอาพ่อเอาลูก เอา ลูกดมตูดพ่ออีกเวน อีพิกัสเบรก โอ้ไม่เล่นละการ์ดบงการ์ดเบรกมึงอะ มีแต่การ์ดโกงการ์ดเบรกกูจะเล่นเลยนะเมื่อกี้ดอนมูฟเหรอ อะไรเนี่ย ไม่รู้ ถอยหลังก่อน ไอ้สัส มึงหลอกกูกูไม่เล่น300 PT 1 300ทหาร300เหรอ นี่ไงทหาร300โอ้ใส่หมวกกูด้วยนะหยิบดาบก่อนหยิบดาบ หยิบดาบไป นั่นแหละมึงจะไปกันอุ้ยเหี้ย ไอสัตว์ อะไร อุ้ยมึง ไอสัตว์ โหดูเมื่อกี้มันแกว่งนะ ไม่งเอาใหม่เอาใหม่ แม่งมันดีเว้ย ตอนแรกนายมาเงี้ย ยกล้อยกล้อยกล้อ ไม่ได้กินไม่ได้กินยกล้อยกล้อ โดนหัวกูเลย ตาย <laughs> ไฟ I can't fire oh yes พี่สเปซบาร์ไปแล้วโอ้โห ไอ้สัตว์ไปแล้ว โอ้เป็นหนอนไส้เลนแมงหัวใจ กลับมาที่เดิม เขาเจาะเขาช่อเขาช่อช่อไปแล้วเขาช่อโอ้โห แม่งตายเลย Slow mo football yes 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 yeah ฮึบเหยาะอ๋อไอ้จ่อ เอา เย้ อ๋อรู้แล้ว จ่อโอ้ยเข้าได้เว้ยแต่ว่า จ่อ โอ้ครับเรามาดูภาพช้ากันครับ ย่อย่อโอ้จบแล้วนะ ย่อ อ๋อ อ๋อหมุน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  เราไปทำอะไรกันเนี่ย It Extreme Pogo Done 3.0 3ไอ้ เวลเวลเวลอะไรมา อุ้ย อุ้ย อะไรมามาแล้วมันมาแล้ว โอ้โห ลงมาแล้วลงมาแล้วมาแล้วไปก่อน ใช้วิธีขั้นเด็ดขาดนะคำนี้นะ ใช้วิธีมึงดูให้ทำดูให้กูเล่น ให้กูเล่น ดู ไอ้สี ไม่ใช่ แอบสี โอ้ ไอ้สัตว์แล้ว กู มันจะไม่ได้แล้ว โอ้โห ตาย 99.9 99.9 impossible นะครับ อย่า เอ้า เข้ายังไง ตกใจ เขาชอบ เขาชอบ สัตว์ไม่เล่นแล้ว ระแวง
โหมาละ
Microphone muted. Sound muted.
Where are you Where are you เมื่อกี้เพื่อนมาโทษโทษ
Hey, wake up.
ไปแล้วไปแล้ว เอ้ยไอ้เหี้ย หลับครับหลับ หลับหลับไอสัตว์หลับ พีดีพีโดเพีย พีโดเบนะครับ สเปซบาร์แล้วก็อ๋อ ไปแล้วเว้ย เย้ <laughs> พ่อมึงดิ แม่มึงดิ อะไรเนี่ยเน้นแคทมาอีกเน้นแคทเน้นแคท <laughs> จบแล้วนะครับแม่งโคตรมีอะไรน่าเล่นเลย โอเคเราจะมาเล่น2ด่านสุดท้ายกันนะครับ Bottle Run นะครับ Bottle Run Bottle Run โอ้โอ้เฮียลูก ถลายกับพื้นเอา stop ทำควยอะไรมึงอะ เออนั่นแหละ เอา เกียด อีกด่านสุดท้ายนะครับ ไฟล์อีกแล้วเหรอหรือว่าด่านเดิมวะ ด่านเดิมมาเนี่ยเออด่านเดิมไม่เอาไม่เอา ให้ด่านสุดท้ายละ วัดวิดพอนวิดพอนจบวิดพอนอะไรไม่รู้ 1.0 9 เลเวลอะไรเดินมาเนี่ยอะไรเดินมาหากูเนี่ย เฮียอะไรเนี่ย ไอสัตว์ โอ้ยโอ้ยเด็บโอ้โหย เหน็บเหน็บ เออ ไอเฮียไอสัตว์อะไรเนี่ยอะไรเฮียอะไรวิ่งอยู่เนี่ยไหน ไอสัตว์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 ยกล้อยกล้อ ยกล้อไว้ลูกโอ้ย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 สับสับ โอ้แดกโอ้ยแดกกูเป็นหัวใจเลยเฮียเอ้ย